สวัสดีครับ วันนี้มีปั๊มลมมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมแบรนด์ Bonetar นะครับ นี่รุ่น BT 6500 นะครับ ในสเปคเขาจะมีบอกหน้ากล่องนะครับ กำลังวัตต์อยู่ 3 วัตต์นะครับ ปั๊มลมออกสูงสุด 2.5 ลิตรนะครับ แต่เหมือนตัวนี้เขาจะแรงดันเยอะนะครับ ให้ดูรอบๆกล่องนะครับ รอบๆกล่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูข้างในนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เป็นตัวปั๊มอย่างเดียวนะครับ อันนี้ body สวยเลยนะครับ นี่ เห็นด้านในเลยนะครับ ตัว body ใส อันนี้เป็นรุ่น 6500 นะครับ อันนี้ก็มีรูแขวนมาให้นะครับ นี่เจาะรูมาให้นะครับ สามารถแขวนได้ ด้านล่างก็มีจุบยางรองฐานนะครับ ช่องลมออก1หัวนะครับ จะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ ขนาดตัวนี้วัดด้านกว้างด้านหน้าเลยนะครับ 6 นะครับ 6 เซนนะครับ วัดด้านข้างนะครับ ด้านข้างยาว 10 เซนนะครับ สูงจากฐานนะครับ เราจะวัดจากจุดที่สูงที่สุดนะ สูงจากฐานอยู่ประมาณ 4.5 นะครับ สูงจากฐานอยู่ประมาณ 4.5 นะครับ ฐานจะอยู่เกือบ 7 เซนนะครับ ประมาณ 6.8 6.9 นะครับ จะลองวัดท่อลมออกนะครับ ท่อลมออก 4 มิลนะครับ ก็ใส่ยางไซส์ทั่วไปเลย ไซส์ปกติเลยครับ 4 มิล เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ วาล์วกันย้อนนะครับ เราใช้ปั๊มลมควรใส่วาล์วกันย้อนมานะครับ เพราะว่าถ้าเราวางต่ำกว่าตู้นี่น้ำเข้าเครื่องเสียหายนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ นี่แบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ข้างกล่องนะให้วางสูงกว่าตู้นะครับ ไม่ให้วางต่ำกว่าตู้นะครับ งั้นน้ำจะย้อนเข้าปั๊มลมเราจะเสียหาย จะลองเสียบให้ดูนะครับ ว่าความดังเขาประมาณไหนนะครับ อันนี้เราปรับแรงสุดก่อนครับไม่ดังนะครับอันนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อหัวทรายลงตู้นะครับถ้าต่อหัวทรายลงตู้นี่เสียงเขาจะเงียบนะครับเงียบกว่านี้เหมือนเราเอานิ้วอุดอะครับ เงียบนะครับ ถ้าต่อหัวทรายลงตู้จะเงียบกว่านี้นะครับ ดีเลยครับเงียบดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองปรับไปลมเบานะครับ ลมเบาเงียบเลย เงียบเลยครับลมเบา ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ บอดี้สวยด้วยครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะไปลองต่อหัวทรายแล้วก็ ลงตู้ให้ดูนะครับว่า ลงน้ำจริงๆว่าออกซิเจนออกประมาณไหนนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นปั๊มขนาดเล็กนะเหมาะกับ ได้ยันตู้60เลยนะแต่ว่าลงสะอา ลงลึก สักประมาณ20เซนนะอย่างเงี้ยลมก็จะออกดีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปให้ดูตอน อยู่ในน้ำนะครับต่อหัวไส้อยู่ในน้ำนะ